ให้เป็นตำรับตำรา แต่หากจะเรียนรู้เพื่อสอบ หรือจะมีจะเป็นหลักฐานอ้างอิงอะไรก็ให้ยึดพระไตรปิฎก ฉบับในตู้เป็นหลักนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่จะได้ยินต่อจากนี้ไปเนี่ย อาจจะเป็น สิ่งที่แปลกๆใหม่ๆซึ่ง เรา คงจะไม่เคยได้ยินหลวงพ่อคาดว่านะ อาจจะยังไม่เคยมีใครได้ยิน เพราะฉะนั้นฟังเพลินๆมันๆกันแล้วกันนะจ๊ะ เพราะมันคือการสร้างบารมี
อ๋อ
อ่า
สาธุ
ต้องมันแบบนี้
ครับ
ฟังพอเป็นมันๆเพราะมันคือการสร้างบารมีนะอย่าลืมนะ เอาเริ่มเรื่องเลย วันที่พระบรมโพธิสัตว์ของเราหรือเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านออกผนวช ท่านมากับ นายชนะ ขี่ม้ากันตกะมาตามตำราเขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมจ๊ะ มาแล้วก็มาถึงริมฝั่ง
แม่น้ำ
แม่น้ำอะไร
อโนมา
เนรัญ
หืม
พระ
หืมดัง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 
แม่น้ำอะไร
แม่น้ำอโนมา ใช่ป่ะจ๊ะ
ครับแม่น้ำอโนมาครับ
อ่าแม่น้ำอโนมาอาตกลง <laughs> อ่า อาจารย์ลูกซ้ายขวายืนยันกัน ก็ทรงตัดสินพระทัยหยิบพระขันขึ้นมา ไม่ต้องอธิบายพระขันรูปร่างอะไรนะ อธิษฐานจิต จากพระเมาลีขึ้นมา ตอนนั้นเข้าใจว่าเส้นผมท่านยาว แล้วก็ ตัดสินใจว่าออกผนวดตัดทับไปเลย ขาดไปเลยเนี่ย เหลือแต่ตอที่ม้วน ขดกันเป็นทักษิณาวัตร ด้วยอานุภาพแห่งบารมีที่ท่านได้สั่งสมมา ทีนี้ผมเส้นผมของท่าน จะอยู่ในฝ่ามือตอนนี้ ท่านก็อธิษฐานจิตว่า ถ้าหากว่า จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ จะโยนเส้นผมนี้ไปในอากาศ ให้สามารถลอยอยู่ในอากาศได้หรือตั้งอยู่ในอากาศได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เพราะปกติผมหรือของอะไรก็แล้วแต่โยนขึ้นไปแล้วจะถูกแรงดึงดูดของโลก ดูดตกลงมาหมดเลย ตรงนี้ถ้าเซอร์ไอแซคนิวตันมาอยู่ตรงนี้เซอร์เลย เป็นนอนใต้ต้นแอปเปิลหล่นมาตุบ พอเจอสิ่งเหนือธรรมชาติตรงนี้ก็ดีเกิดคนละยุค นะอาคนละยุคอันแล้วไป เซอร์เลยเนี่ยนะอันนี้เป็นท่านเซอร์จริงๆเอ๊ะทำไมผมลอยได้นะ เออปรากฏว่าผมนั้น ลอยได้สวนกระแส สวนกระแสกันเลยเนี่ยลอย คำอธิษฐานของท่านตรงนี้แหละ ทำให้ทิพอาจ เคยอ่อนแต่ก่อนมาฮะ กระด้างดังศิลาประหลาดใจ พระอินทร์มาแล้ว ซึ่งตอนนี้เราก็วนๆเวียนๆอยู่กับพระอินทร์ยังไม่รู้ว่า ท่านหน้าตาเป็นไงยังไม่รู้กันเลยนะเออ ซึ่งเดี๋ยวคงมีเวอร์ชั่น เขียวเหมือนพระอินทร์บินเหมือนนก สอนปักอกนกก็ไม่ใช่ แมวก็ไม่เจอเลยอ่าอะไรเงี้ย ซึ่งยังไม่ใช่วันนี้เอาไว้วันต่อไปวันหลัง เอาเป็นว่าพระอินทร์แล้วกันนะ ก็ท่าน สะดุ้งขึ้นไปก็มองด้วยที่พระเจ้าโคโอ นี่พระบรมโพธิสัตว์ท่านกำลังออกทรงมนุษย์ ตอนนั้นพระอินทร์ยังไม่ได้เป็นพุทธศาสนิกชนนะ พระพุทธเจ้ายังไม่บังเกิดขึ้นนี่ แต่ว่าท่านเชื่อเรื่องกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วได้ อ่าอะไรล่ะบำเพ็ญวัตบทเจ็ดจึงได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์ใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่ครับ
อ่า พระอินทร์ก็ เห็นละโอมาด้วยอานุภาพเสด็จมาเลยด้วยอานุภาพ บุญบารมีที่เต็มเปี่ยมแล้วของพระบรมโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะของเรา ท่านก็มา อัญเชิญไปเลย เสด็จมาอัญเชิญไป เอาพานที่สวยมากเลย สวยมากๆพานทอง ฝังเพชรสีต่างๆสวย เสด็จมาแล้วก็ ยืนอยู่ในกลางอากาศ เส้นผมนั้นก็ลอย สายตาของนายชนะเห็นแค่เส้นผมลอยอยู่ในอากาศ แต่สายตาของเทวดานั้น เส้นผมนั้นลอยไปอยู่ ในพาน นะพาน รัตนชาติ กลิ่นท่านก็ เทินไว้บนศีรษะ ไม่ได้ถือมาอย่างนี้อย่างเขาเราถืออย่างนี้ใช่ไหมแต่ท่านเทินหลวงพ่อปิดแขนให้ไหนเทินให้ดูสิ อ่าอย่างนั้นแหละคล้ายๆอย่างนั้นมือนั้นก็อินเลยเอออ่าอย่างนั้นยืนขึ้นเทิน จ้ายืนให้สง่าสง่าอ่าเชิญจ้าอ่านั่งได้ อ่าเธอคือถือแล้วก็เหนือศีรษะ แล้วก็เสด็จกลับวิมานของท่าน ท่านมาท่านมาพร้อมด้วยบริวาร และขบวนที่เสด็จมาอลังการมากเลย ขบวนเสด็จก็จะมารับสิ่งที่สำคัญเนี่ย ก็จะมีอย่างอ่ามีขบวน ขบวนดุริยางค์ถัดมาก็ เป็นขบวนธงหลากสี หลาก ดีไซน์ และขบวนดอกไม้อัญเชิญดอกไม้ แล้วก็ขบวนฉัตรประจำตำแหน่งของพระอินทร์แต่ละอย่างเยอะแยะ และก็ราชรถเยอะแยะเลยบริวารมาเต็มไปหมด เทวดาต่างๆมาด้วย เอากลับไปเก็บเอาไว้ที่วิมานของท่าน ตอนนี้เนี่ย ยังไม่มี พระธาตุจุฬามณี เอาละนะเดี๋ยวค่อยๆลบกันไปนะอ่ายังไม่มี แต่ว่าใน ตำราในตู้ เขาบอกว่า มีใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
อ่ะให้เชื่อตำราไว้ นะอันนี้ตำรับฉบับพระราช เอาว่าตอนนี้ยังไม่ได้สร้าง นะตอนนี้ยังไม่สร้าง สงสัยหมดสิทธิ์ซื้อตั๋วละนะ ก็เก็บเอาไว้เนี่ย ยาวนานทีเดียวเลย นานจนถึง วันนี้ วันที่ ถวายพระเพลิงแล้ว พอถวายพระเพลิง ก็ เป็นพระบรมสารีริกธาตุพระทันตธาตุ